ครับพี่ตอนนี้ณรงค์กำลังจะใส่ลูกปืนในเครื่องของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับพี่ตอนนี้ณรงค์กำลังจะประกอบเครื่องขึ้นนะครับพี่เครื่องตัวนี้เราก็ได้ยิงทรายมาเรียบร้อยนะครับพี่นอกในเลยเห็นไหมครับพี่ โอเคครับพี่เดี๋ยวเรามาใส่ลูกปืนกันครับ ลูกปืนเนี่ยผมเน้นเป็นแท้นะครับพี่แท้เลยเกรดดีนะครับพี่เน้นเป็นแท้นะครับลูกปืนทุกตัวใส่แท้หมดนะครับพี่ ครับพี่ตอนนี้ณรงค์ได้ใส่ลูกปืน ทั้งหมดแล้วนะพี่ทั้งหมดแล้วเนาะ เน้นเป็นแท้นะครับพี่ณรงค์ใส่แท้ไปให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบชุดเกียร์กันครับ ครับพี่ตอนนี้ณรงค์ก็ได้ทำการใส่ ชุดเกียร์นะครับประกอบชุดเกียร์เสร็จแล้วแล้วก็ประกอบ ข้อวงข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วนะครับพี่เดี๋ยวณรงค์จะมาทากาวประกบแข้งกลางนะกันนะครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขันน็อตนะพี่น็อตเนี่ยคือเป็นน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมติดตัวรถนะครับน็อตเดิมเป็นน็อตเครื่องนะครับมันเป็นน็อตแท้นี่มันจะโอเคนะครับพี่หัวหือมันจะไม่ค่อยบานนะครับแข็งนะครับพวกนี้มันจะแข็งมากนะครับพี่ แล้วเราเราก็ย้ำไปเรื่อยๆนะพี่ย้ำให้มันแน่นนะครับ ย้ำทุกตัวเลยพี่ แต่บางร้านเนี่ยเขาจะมีเมจิเลยนะพี่ไอ้ตรงไหนที่เขาอัดแล้วเขาก็จะ mark ไว้ตรงไหนที่เขาอัดแล้วเขาก็จะ mark ไว้นะพี่ มันจะได้ไม่สับสน แต่เผอิญเราไม่มีพี่ บานๆกันเลย ตัวนี้เราก็เบิกใหม่เลยนะพี่เบิกใหม่หมดนะครับ ครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนซีลจานไฟ อ่าเปลี่ยนซีลไอตัวกดคลัตช์นะพี่เนาะ ซีลสเตอร์หน้าได้เปลี่ยนให้แล้วนะครับพี่เดี๋ยวอันนี้จะเป็นซีลเกียร์เดี๋ยวประกอบเกียร์ค่อยใส่นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมได้เปลี่ยนใส่ ซีลข้างข้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับซีลข้างข้อเนาะ ซีลข้างข้อเปลี่ยนแล้วแล้วก็ ตัวตบกงตบเกียร์เฟืองเฟืองได้ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบชุดคลัตช์ประกอบชุดเฟืองวัดลงวัดรอบกันครับพี่ อ่ะครับพี่เดี๋ยวเราก็ทำการใส่ชามคลัตช์กันนะพี่ลังคลัตช์กันเนาะ นี่นะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้ชามเนี่ยผมก็ได้เปลี่ยนอ่า ลูกยางคลัตช์ด้านในเนี่ยนะพี่แล้วก็อัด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 ใหม่นะครับพี่ ประมาณนี้ครับ ครับพี่ตอนนี้ผมกำลังจะใส่แผ่นคลัตช์นะพี่แผ่นคลัตช์ผมได้ซื้อใหม่นะครับพี่ ซื้อเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เราก็ได้ใส่แผ่นคลัตช์ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ โอเคครับพี่เราก็ประกอบด้านคลัตช์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โอเคครับ อันนี้เปลี่ยนซีลใส่บูชใส่อะไรให้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นโซ่สเตอร์นะครับ เป็นพระอาทิตย์นะครับพี่ แล้วก็ กิบล็อกซื้อมาใหม่นะพี่ แล้วก็ น็อตนะพี่ใหม่นะครับ เพราะว่าพวกนี้ปกติถ้าไม่เปลี่ยนใหม่มันเยินมากเลยพี่ โอเคครับ อ่าปลั๊กเกนที่ผมใช้จะเป็นของสตรอเบอรี่นะครับพี่ อันนี้ผมก็จะใส่ปลั๊กเกนรองตีนเสื้อไปก่อนนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาประกอบเสื้อกันต่อนะครับพี่ อันนี้เป็น ของแท้นะพี่ สลักแท้นะครับ แหวนแท้นะครับพี่ กิฟล็อก ลูกสูบแท้นะครับพี่ เสื้อตีปอกนะครับ เสื้อเดิมนะครับพี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ ลูกสูบกันครับ เพราะว่า ตอนตอนนี้นะครับพี่ เราได้ได้ลูกเป็นไซส์ยี่สิบห้านะพี่ เป็นไซส์ยี่สิบห้านะครับ จริงๆเราต้องการไซส์ standard นะครับพี่ แต่ว่าลูกหาไม่ได้ครับพี่ ลูกหายากนะครับพี่ ลูกหายากแล้วก็ไซส์ร้อยเออไซส์ยี่สิบห้าเนี่ยราคาเท่ากันเลยนะครับพี่ แต่แต่เราได้แท้ยกชุดเลยก็เลยเออเอามานะครับพี่เนาะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับนะครับพี่ตอนนี้ผมได้ใส่ลูกนะครับพี่ใส่ลูก ใส่แหวน ใส่ลูกปืนปลายก้านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ ตอนนี้ผมกำลังเอาเสื้อลงนะครับพี่ โอเคนะครับพี่ อ่าพี่ตอนนี้ลูกสูบก็ได้ขึ้น ได้ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ ก็จะมีปลั๊กเกนนะครับ มีปลั๊กเกนฝาสูบนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมฝากันนะครับอ่าครับพี่จะเป็นน็อตแบบนี้นะครับจะมีแหวนหนึ่งตัวนี้เป็นน็อตเดิมยิงทรายมาเรียบร้อยครับอาจจะมีสนิมบ้างตอนยิงมันไม่มีนะครับพี่แต่ตอนนี้มันเริ่มมีนะครับพี่ อ่ะเราก็เรียงการเรียงเข้าไปนะครับ มันมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ต้องมีแหวนทุกตัวนะลูกพี่ นะครับพี่ ใส่เสร็จแล้วนะครับพี่แล้วเราก็มาประกอบกันนะครับ แบบนี้ครับพี่ อัดเสื้อสูบกันนะพี่ อัดแค่พอตึงๆมือพอนะครับพี่ เสื้อฝาแท้นะครับติดรถนะครับพี่ยิงทรายนะครับ ยิงทรายน้ำนะครับพี่มันถึงก็ถึงจะใหม่แบบนี้นะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวเราไปขึ้นในรถแล้วเราอัดกันอีกรอบนะครับพี่อ่าแล้วส่วนเครื่องตัวนี้นะครับที่น้าลงยังไม่ได้ใส่จานพงจานไฟนะไม่ใช่อะไรนะพี่เพราะว่าอ่าเดี๋ยวเราจะเอา ไอ้ชุดไฟของคอนคอร์ดนะครับมาใส่นะครับพี่ชุดไฟของคอนคอร์ดมาใส่นะครับ เพราะว่า เราจะแปลงเป็น ซี ดี ไอ นะครับพี่ตัวนี้เนาะปกติมันเป็นทองขาวนะครับพี่เวลาเราขี่ไปร้อนๆนานๆเราก็ต้องมาตั้งทองขาวใหม่เราก็ต้องมาตั้งใหม่ตั้งใหม่อยู่เนี่ยพี่ สู้แปลงเป็น ซี ดี ไอ ดีกว่าพี่ ถ้าเครื่องร้อนๆขี่ประมาณพันกว่าโลมันก็มีปัญหาแล้วพี่ทองขาวนะ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น ซี ดี ไอ นะครับพี่แล้วก็ระบบ เป็นสิบสองโวลต์ทั้งหมดนะครับพี่เปลี่ยนแผ่นชงแผ่นชาร์จเปลี่ยน อ่าทุกอย่างนะครับพี่เปลี่ยนให้มันโอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการเอาเครื่องขึ้นบนรถกันครับพี่เดี๋ยวมาติดตามชมครับ อ่าโอเคครับพี่ตอนนี้เราก็ได้ทำการเอาเครื่องขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับพี่ตอนนี้ก็ได้เอาเครื่องขึ้นเป็นที่เรียบร้อยทำไมน้าลงถึงถอดถอดชามคลัตช์ใช่ไหมพี่เพราะว่าเราเอาเครื่องขึ้นมันหนักขึ้นคนเดียวไม่ไหวพี่ต้องถอดอุปกรณ์อย่างอื่นออกบ้างนะครับพี่ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้ามาใส่ทีหลังกันนะครับพี่ ให้ดูฝั่งซ้ายมือนะครับพี่มาดูความเรียบร้อยนะครับก็พอได้นะครับพี่ฝีมือบ้านๆเนาะไม่เก่งไม่ดีหรอกพี่แต่ก็พอทำได้นะครับพี่พอขี่ได้พออะไรได้นะตอนนี้เอาเครื่องขึ้นเสร็จแล้วเราก็มาย้ำหัวอีกทีนึงนะครับพี่ มาย้ำหัวอีกทีนึงนะครับให้มันแน่นๆหน่อย โอเคครับพี่ย้ำหัวเสร็จแล้วแล้วก็ทับทิมนะพี่ทับทิมซ้ายขวาก็เปลี่ยนใหม่นะพี่ทับทิมเปลี่ยนใหม่แล้วก็ อ่าคอยคอยหัวเทียนนะพี่หรือว่าคอยไฟนะก็เปลี่ยนใหม่นะครับพี่เปลี่ยนใหม่นะครับโอเคครับ